ซูชิอีสาน มักไผมักมันเนาะครับพี่น้อง <laughs> เอาลุยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน พบกับผมครับบ่าวปืนดำ channel มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำพาพี่น้องมากินข้าวเด็กนะครับเนาะมากินแนวแซ่บๆอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวปืนดำได้เป็น เนื้อครับ จุ จุเนื้อสดๆเลยครับ เอาแต่เนื้ออย่างเดียวครับมื้อนี้มาดึก ตับบ่ได้ครับผ้าขี้ริ้วก็บ่มี ครับพี่น้อง เนื้อสดๆใหม่ๆครับเพิ่น จัดการยามมื้อแลงเพิ่นว่า กับแจ่วเพี้ยนี่ครับโอ้ขุ่นขนาดเลยครับ โอ้แซ่บๆเลยครับพี่น้อง บ่ได้กินดนแล้วครับ กับบรรยากาศยามดึกฟังเสียง จีซ้อนฮ้องไปนำครับ ผักกับผักแกล้มบ่าวปืนดำก็ได้เป็น ยอดผักไทรครับยอดมะระขี้นกกับบักถั่วนะครับเนาะพี่น้อง ผักกับผักแกล้มกับบักลิ้นฟ้าครับ บักลิ้นไม้พี่น้อง อุ้ยกรอบๆเลยอ่อนๆ เอา ลูกโดดก็อยู่นี่ครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวอีกครับขาดบ่ได้ซอยจุ ซูชิอีสานครับบ่ได้กินดนแล้วครับพี่น้อง เป็นเดือนแล้วครับ มื้อก่อนนั่นก็ กินเป็นก้อยขมเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้นี่ครับข้าวเหนียว มาพี่น้องมามาแซ่บๆนำบ่าวปูนดำครับ ก่อนไปแซ่บๆก็บ่าวปูนดำก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เอาของมันสดครับพี่น้อง
อืม
เอา <laughs> น้องน้องน้ำค้างก็อยู่ข้างๆสวัสดีครับสวัสดีที่สวยก่อนสวัสดีจ้า อีหลาเบิ่งการ์ตูน
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำ
อืมกินกินน้ำเย็น
กินน้ำเย็น เพิ่นว่าแมงเม่าใหญ่ออกนี่เห็ดปวกจะออกเลย เห็ดปวกจิกแล้วบัดนี้
อืม อืม
อีแล้วบ่ เอ้า
อีล่ะ
<laughs> I love you ก็มี เอาพี่น้องบัดนี้มา เขา มาจวดๆนำกันครับ เดี๋ยวมากักหนึ่งครับพี่น้อง เอา มาพี่น้อง จวดๆนำกันครับโอ้ย <laughs> เต็มเปกเลย โอ้ โอ้ย <coughs> ท้องหอนท้องบ้าๆมานี่ ชิมเบิ่งแจ่วครับ อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ซูชิอีสาน บ่าวปืนดำก็ขอโทษขออภัยบ่บ่กินเนื้อกินดิบเนาะครับเนาะ มักไผมักมันเนาะครับพี่น้อง <laughs> เอาลุยครับ อืม หมกลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ ซูชิเนื้อล้วนๆเลยครับมื้อ อือฮึ ซูชิอีสาน อืม บุดลงแจ่ว
ไปหยัง ไปหยังอ่ะ ไปหยังอ่ะแม่ ไปนอกไหนค่ะ
ยอดมันนี่ ขมกว่าไอ้ หมากมันนั่นแหละ อืม เนื้อพันธุ์มะยอดมะระขี้นก อื้อหือ แซ่บสุดๆเลยครับพี่น้อง อื้อหือ ผมสะใจครับ กำลังเป็นกำลังเป็นครับ กำลังออก ลิ้นไม้ เป็น เนื้อก้อนเทียนครับพี่น้อง อื้อหือ กินแนวแก้คาว ลงไปออกฮ้อนท้องวาบๆเลย ยอดมะระขี้นก กำลังงามครับ ถูกฝน กำลังสิออกหมาก บ่าวปืนดำก็ ขอโทษขออภัยเสียงที่รอเสียง ที่รอห้องนะครับเด้อ ที่ซ่อนบ่แม่นที่ซ่อนครับ หือ สดเอามันต้อง สะใจครับ คูณสองเลย เอาพี่น้องบัดนี้ คูณสองครับ โอ้ย ล้นบ่วงเลย อื้อฮือ ได้แต่เนื้อมันครับพี่น้อง เลิกงานดึก ส่วนตับส่วนเครื่องในเพิ่นเอาไปเบิดก่อนครับ หือ <laughs> มันเมา ซูชิอีสาน อ้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะครับพี่น้องเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักครับ อื้อฮือ ให้กินซุมื้อก็ได้ครับบ่าวผู้ดำ มักหลายครับพี่น้อง <laughs> ยามเขาเจ้าล้มงัวนี่ โอ้ย ไปนั่งเฝ้าเลยครับ จุคาโคงโลด ฝนก็ตกเราก็เซาครับพี่น้อง อืม อืม นอนน้ำค้างไปนอนแล้ว อืม เอา ซอยอยู่ครับพี่น้อง เอา เวทีจะล่ม <laughs> ดังดึบดังดึบอยู่ อือหือ อืม แมงเม่า เอา ลุยต่อครับ ใส่เรียบร้อย อือหือ กินเคียงเนื้อนำข้างทางโอ้ย คืออยากจ่อยๆครับพี่น้องเอ้ย เลิกงานมามันก็เบิดครับพี่น้องเขาเจ้าก็ขายดีขนาด เรื่องมาดึก เพื่อสิฮอดบ้านครับพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานก็อยู่ไกลอยู่ เอา อีกสองตอนนะครับพี่น้อง แมงเม่าก็เริ่มกวนละ <laughs> อืม อื้อหือ อืม ตบท้ายอีกจัก เป๊กมั้งครับ นะครับจุดจวดครับตบท้าย อืม อื้อหือ บ่าวบุญนำก็ขอโทษขออภัยผู้ว่า กินยาฆ่าเชื้อนะครับเนาะ <laughs> อืม โอ้จวดมันจวดเลยอื้อหือเอาฮ้อนท้องวับๆ เอาละครับพี่น้องเอาไว้พอส่ำนี้เนาะครับเนาะ ยังเมากับมากวนในจักหน่อย <laughs> นี่น้ำไห้น้ำมาครับพี่น้อง บรรยากาศฟังเสียงจีรอจีซ่อนไปนำเนาะครับเนาะ บ่าวบุญดำก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำมาทุกๆคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวปืนดำก็ ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม